สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ความรู้ที่ทางช่องได้ให้ไปนั้น เป็นความรู้เรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ความรู้ที่มโนขึ้นมาเองนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ คลิปผมนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ คลิปนั้นมีเนื้อหาอย่างไรก็จะได้รู้นะครับ ก็เช่นกันกับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้ให้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ ไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เพราะปกติแล้ว ถ้าพูดถึงเหรียญสิบ บาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่มีราคาแพงนั้น หลายๆท่านนะครับ ก็จะนึกถึงเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ที่มีราคามาเนิ่นนานแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็หนึ่งล้านบาทแล้วนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รุ่นหมุนเวียนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ ยังไม่มีราคานะครับ ยังถือว่ายังไม่นิยมนะครับ ถ้าแบบปกติก็จะเป็นลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ ก็จะมีวงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ไส้ในที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ เหรียญที่มีราคา หนึ่งล้านบาท เทียบเท่ากับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั้นมีนะครับ ก็คือปีพศนี้แหละครับผม แต่ว่าเป็นเหรียญเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ ชมตามภาพเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะครับ ซึ่งได้พบเจอในเหรียญสิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ รุ่นหมุนเวียนแบบนี้นะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา สิบ บาทในสมัยรัชกาลที่เก้า รุ่นแบบหมุนเวียนนะครับ ก็ได้พบเจอเหรียญที่ทำมาจากเนื้อทองคำปีพศอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าราคายังไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆนะครับ ถึงเกือบแสนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ว่ากันเป็นล้านเลยนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ ที่มีราคาแพงนะครับ เท่ากับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเลยนะครับ